กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าby yuนะคะ ตอนที่สิบสี่เรื่องแสนพิศวาสลูกหนี้ที่รัก ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ รสสุคนเหยียบยิ้มด้วยความสะใจ เมื่อเห็นพอมพันธ์ถูกมัดมือไพร่หลังติดกับเก้าอี้ เธอเดินเข้าไปใกล้ ก่อนที่จะจิกมือลงบนศีรษะ พร้อมกับชากใบหน้าที่ก้มต่ำนั้นเงยขึ้น แล้วสาดน้ำในแก้วที่ถือมาใส่หน้าผู้ที่ยังหมดสติอยู่ ตื่นได้แล้ว พอมพันธ์ รสสุคนปลุกหญิงสาวให้ตื่นขึ้น พอมพันธ์เริ่มได้สติเมื่อถูกน้ำเย็นๆสาดเข้าใส่ใบหน้า เธอรู้สึกเจ็บที่ตรงท้ายทอย จนต้องเผลออุทานออกมาเบาๆ พยายามบิดตัวและแขน แต่ก็ไม่สามารถที่จะขยับได้ดังใจ เมื่อออกแรงกระตุก จึงได้รู้ว่าตอนนี้ตัวเองได้ถูกมัดมือติดกับเก้าอี้ พอมพันธ์กระพริบตาทีอย่างตกใจ เมื่อเห็นใบหน้าแสยะยิ้มอย่างสะใจของรสสุคนลอยอยู่ตรงหน้า สมองเริ่มลำดับเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ คุณรส คุณทำอย่างนี้ทำไม <laughs> ทำไมน่ะเหรอ คำตอบมันอยู่ก็อยู่ที่ตัวแกยังไงล่ะ แกมันเป็นตัวมาร รสสุคนตะคอกใส่ ฉัน พอมพันธ์ยังไม่เข้าใจในคำตอบ ใช่ เพราะแก ถ้าไม่มีแก ปวินคงไม่ทรยศฉัน เขาทรยศต่อความไว้เนื้อเชื่อใจของฉันและพ่อของฉัน และสำคัญที่สุด เขาทรยศต่อความรักที่ฉันมีให้ ฉันทุ่มเทให้เขาทุกอย่าง แต่เขาไม่เคยเห็นความสำคัญของฉัน เขาใช้ฉันเป็นเครื่องมือ เป็นสายให้ตำรวจ จนพ่อฉันต้องถูกจับ และถูกฆ่าตายในคุก ทั้งหมดมันเป็นเพราะแก สิ้นคำพูดของรสสุคน ก็สะบัดฝ่ามือลงไปที่ใบหน้าของพอมพันธ์อย่างแรง แรงตบทำให้ใบหน้าของพอมพันธ์สะบัด จนแทบจะตกเก้าอี้ ถ้าหากไม่ได้ มือไม่ได้ผูกติดไว้กับเก้าอี้ พอมพันธ์รับรู้ถึงรสเลือดของตัวเองที่มุมปาก รอยนิ้วที่ขึ้นแดงเป็นเป็นปื้นบนใบหน้านวลนั้น ยังไม่ทำให้รสสุคนพอใจ เธอกางมือจิกลงที่ผมของพอมพันธ์ แล้วกระชากให้เงยขึ้น ก่อนจะฟาดฝ่ามือลงไปอีกข้าง และสลับไปมา ปากก็พร่ำด่าทอไปต่างๆนานา พอมพันธ์เจ็บทุบไปทั่วใบหน้า แต่ก็ไม่มีเสียงใดที่เล็ดลอดออกมาจากริมฝีปาก รสสุคนหอบสะใจ เมื่อเห็นใบหน้าของพอมพันธ์แดงไปด้วยรอยฝ่ามือของเธอ เพราะตัวคุณเองต่างหาก พอมพันธ์เอ่ยขึ้นหลังจากรสสุคนถอยห่าง แกว่ายังไงนะ รสสุคนหันมาตวาดดวงตาวาวโรจน์ หากพอมพันธ์สบตาอย่างไม่สะทกสะท้าน ฉันไม่รู้หรอกว่าพวกคุณทำอะไร คุณปวินถึงได้ทำอย่างนั้น แต่ฉันเชื่อว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้องเหรอ <laughs> ฉันอยากจะหัวเราะให้ฟันหัก แกคงยังไม่รู้ด้านมืดของเขาสินะ ฉันจะบอกให้เอาบุญ เขาเป็นคนของนายลือศักดิ์ นักธุรกิจที่ใครๆก็รู้ว่าเบื้องหลัง เขาเป็นเจ้าพ่อค้ายาเสพติด ค้าผู้หญิง บ่อนเถื่อน ทั้งหมดนี่ปวินก็เคยทำมาแล้วทั้งนั้น รสสุคนชะโงกหน้าเข้าเข้าชิด แม้แต่ฆ่าคน เป็นยังไงล่ะ คนดีของแก <laughs> พวกเราทำการค้าร่วมกันมาโดยตลอด แต่เมื่อแกโผล่เข้ามา เขากลับทรยศร่วมมือกับตำรวจเพราะแก แกแย่งเขาไปจากฉัน เพราะแกคนเดียว นางพอมพันธ์ รสสุคนตะโกนก้อง มองดวงตาที่ไหววูบ ก่อนจะสงบนิ่งของพอมพันธ์ แม้จะทำใจไว้แล้วว่าปวินคงจะเคยทำในสิ่งที่รสสุคนพูดมา แต่ก็อดที่จะสะท้อนใจไม่ได้ ไม่จริง คุณคิดหรือว่าถ้าไม่มีฉัน คุณปวินเขาจะรักคุณ และที่เขาทรยศต่อคุณและพ่อของคุณ ก็เพราะพวกคุณทำผิดกฎหมาย ทำไมคุณไม่คิดที่จะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีอย่างเขา ปากดีนักนะ รสสุคนเงื้อมือขึ้นสูง หยุด เสียงสั่งดังมาจากทางด้านหลัง ทำให้รสสุคนลดมือ สะบัดหัวไหล่อย่างไม่พอใจ พร้อมกับหันกลับไป นายใหญ่ พอได้แล้วรสสุคน เดี๋ยวก็ได้ตายกันพอดี พอมพันมองคนที่รสสุคนเรียกว่านายใหญ่ เขาเดินนำหน้าผู้ชายอีกสองคนเข้ามา นายใหญ่คงจะอายุไล่เลี่ยกับบิดาของเธอ เขาเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าที่ค่อนข้างอวบคล้ายผู้ใหญ่ใจดี ตาเรียว ริมฝีปากหนา ผมออกสีดอกเลา รูปร่างค่อนข้างสูง นี่หรือเจ้านายใหญ่ของปวิน พอมพันมองปืนที่เหน็บอยู่ที่พุงของเขาด้วยความหวาดหวั่นไม่น้อย มือใหญ่เชยคางของเธอขึ้นเพื่อเพ่งพิศใบหน้างามนั้น ก่อนจะทำเสียงจี๊ดจ๊าดด้วยความเสียดาย ไม่เห็นริ้วรอยแดงปื้น เขาจ้องลึกลงไปในดวงตาคู่สวย ที่พยายามซ่อนความหวาดกลัว ริมฝีปากยิ้มออกมาเหมือนพึงพอใจ นี่เหรอ ผู้หญิงที่ไอ้ปวินมันรักนักรักหนา ค่ะ มันชื่อพอมพันธ์ เป็นลูกสาวของนายเกริก รสสุคนตอบ ก็ไม่เลวนี่ ปวินมันเข้าใจเลือกผู้หญิง แต่ก็น่าเสียดายไม่น้อย เธอไม่น่าจะมาเป็นผู้หญิงของมันเลย ฉันอยากจะรู้นักว่า เธอใช้มารยาเล่มไหน ถึงได้มัดใจคนอย่างไอ้ปวินได้ พอมพันธ์ไม่ตอบ พยายามสะบัดหน้าหนีมือใหญ่ พวกคุณจะทำอะไร แม้รู้สึกกลัว แต่เธอก็อดที่จะถามไม่ได้ จะทำอะไรนะเหรอ รอให้มันมาช่วยเธอ แล้วฉันจะจับมันมาถลกหนัง ทรมานมันช้าๆ ให้สาสมกับสิ่งที่มันทำกับฉันไว้ ความกลัววิ่งก็จู่โจมพอมพันอย่างรุนแรง เมื่อได้ฟังคำตอบ ไม่ต้องเดาก็พอจะรู้ว่าปวินทำอะไรไว้กับเขา เขาถึงได้โกรธแค้นมากมายขนาดนี้ เธอยอม ตายเสียดีกว่า ที่จะให้ปวินถูกทรมานอย่างที่เขาพูด เธอรู้ไหม ฉันไว้ใจมันมากแค่ไหน ห้าปีที่มันอยู่กับฉัน มันไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง จนฉันคิดว่าอนาคตจะมอบอำนาจทั้งหมดให้กับมัน แต่แล้วมันก็เลือกที่จะหักหลังฉัน หักหลังพี่น้องเพื่อนพ้อง เพราะงั้นสิ่งที่มันจะได้รับก็คือความตาย ตายอย่างทรมาน เขาเน้นทุกถ้อยคำที่พูด รัศมีโหดเหี้ยมเปล่งบทชัดบนใบหน้า แต่สิ่งที่พวกคุณทำมันไม่ถูกต้อง มันผิดกฎหมาย กลับใจตอนนี้ยังไม่สายนะคะ ยอมรับผิดเสียเถอะ พอมพันธ์พยายามโน้มน้าว แต่สิ่งที่เธอพูดดูเหมือนจะเสียเปล่า เพราะความชั่วได้หยั่งรากลึกฝังลงในจิตใจของพวกคนพวกนี้เสียแล้ว ลีลาบนเตียงกับคำพูดพวกนี้สินะ ที่เธอดึงไอ้ปวินให้มันทรยศฉัน นายลือศักดิ์หรี่ตามอง ไม่ใช่ คุณดูถูกเขามากเกินไป คุณปวินมีความคิดเป็นของตัวเอง เขาไม่ต้องการที่จะเป็นคนชั่วไปตลอดชีวิตอย่างพวกคุณ เขายังมีจิตสำนึกรู้ผิดชอบชั่วดี สิ่งนี้ต่างหากที่ทุกคนควรจะยกย่องและให้อภัย พอมพันโต้ เหมือนที่เธอกำลังทำอยู่ตอนนี้น่ะเหรอ อย่ามาพยายามโน้มน้าวฉันเลยแม่สาวน้อย เธอคงไม่รู้หรอกว่า บนโลกนี้ผู้ที่มีอำนาจเท่านั้นที่จะเป็นคนสั่ง และผู้ที่มีเงินเท่านั้นที่จะชูคออยู่ในสังคมได้ ทุกคนต่างแย่งชิงสิ่งนี้ด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม จริงไหม น้ำเสียงที่เขาถามออกจะสมเพชไม่น้อย แต่วิธีการของพวกคุณมันไม่ถูกต้อง บาปกรรมมันมีจริงในโลกนี้ ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว อย่างน้อยๆก็ไม่ต้องหลบต้องซ่อน อย่างที่เธอยอมทำทุกอย่างเพื่อให้มันเป็นคนดีนะหรอ ใช่ ฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขากลับเข้ามาในทางที่ควรจะเดิน พอมพันจ้องตาเขาไม่กระพริบ แม้เธอจะต้องตาย ตายอย่างทรมาน นายลือศักดิ์ดึงปืนออกมา ก็ใช้ปลายกระบอกปืน ลากจากปลายคางของเธอขึ้นมา และมาหยุดอยู่ที่ขมับ ฉันไม่กลัว หญิงสาวตอบด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว พร้อมกับหลับตาลง รสคนที่ยืนนิ่งอยู่ข้างๆ ขยับจะเข้าห้าม เพราะเธอยังไม่ต้องการที่จะให้พรหมพันธ์ตายในตอนนี้ แต่นายลือศักดิ์ยกมือขึ้น ก่อนจะเก็บปืนเข้าที่เดิม นายลือศักดิ์หัวเราะลั่นชอบใจในความเด็ดเดี่ยวของพรหมพันธ์ไม่น้อย <laughs> สาวสวยน่ารักอย่างเธอ ถ้าจะให้ตายตอนนี้ มันก็น่าเสียดายแย่ และที่สำคัญ ฉันอยากจะรู้นักว่า ถ้าไอ้ปวินมันเห็นเธอนอนกับฉัน และกับอีกหลายๆคน มันจะรู้สึกอย่างไร <laughs> พอมพันธ์ผงะหน้าซีดราวกับกระดาษขาว เมื่อรู้ว่าเขาจะทำอย่างไรกับเธอต่อไป รสสุคนยิ้มด้วยความสะใจ เดินเข้ามาบีบที่ปลายคางของพอมพันธ์ นี่คือโทษขั้นแรกที่เธอและเขาพึงจะได้รับ รสสุคนออกแรงบีบก่อนจะปล่อย เบาๆหน่อยรสสุคน ผิวสวยๆจะช้ำเสียก่อนที่ฉันจะได้ลิ้มลอง ไอ้คนชั่วช้า พอมพันดิ้นคลุกคลัก <laughs> มันก็ไม่ต่างจากไอ้ประวินของเธอหรอก เพราะเมื่อก่อนมันก็ชั่วพอๆกับฉันนั่นแหละ ไว้คืนนี้ไอ้ประวินมันมาหาเธอ เธอจะได้เห็นกับตาว่าฉันชั่วแค่ไหน รสสุคน ฉันขอสั่ง เธอห้ามทำอะไรเด็ดขาด แม้จะไม่ชอบใจที่เขาออกคำสั่ง แต่รสสุคนก็จำเป็นต้องพยักหน้ารับคำ ทำใจเอาไว้เถอะพอมพันธ์ รสสุคนจิ้มนิ้วลงบนหน้าผากของพอมพันธ์แรงๆ ก่อนจะเดินตามนายลือศักดิ์ออกไปจากห้อง ภายในคอนโดหรู ชายฉกรรจ์สองกลุ่มอาวุธครบมือ ต่างยืนหยั่งเชิงกันอยู่ด้านหลัง ของผู้เป็นผู้นำที่นั่งประจันหน้ากันอยู่บนโต๊ะ สุเมธพยักหน้าให้ลูกน้องวางกระเป๋าเอกสารใบย่อมลงบนโต๊ะ พร้อมกับเปิด ภายในบรรจุเงินและทองคำ นี่เป็นส่วนแบ่งของพวกนายตามที่เราตกลงกันเอาไว้ สุเมธเอ่ยขึ้นก่อน ผู้นำกลุ่มโกโกวายิ้มด้วยความพอใจ ขอบใจ ต่อไปถ้ามีอะไรจะให้ช่วยก็บอก พวกเรายินดีเสมอ อ้อ เรื่องนายใหญ่ของพวกนายจะทำยังไง ได้ข่าวว่าตำรวจยังจับไม่ได้ ถ้าจะให้ดี เราจะต้องรีบจัดการเขากับพวกที่เหลือซะ ก่อนที่หัวหน้าฉันจะรู้เรื่อง ไม่ต้องห่วง พวกฉันจะจัดการเอง สุเมธรีบตอบ แล้วรับแก้วเหล้าที่ลูกน้องยื่นส่งให้ ดื่ม เพื่อความยิ่งใหญ่ของพวกเรา สองผู้นำชนแก้วกัน ก่อนจะพาลูกน้องกลับออกไป นายจะปล่อยพวกมันไปหรือครับ ไอ้ต้นยื่นหน้าเข้ามาถาม หลังจากกลุ่มโกโกวาออกจากห้องไป สุเมธหัวเราะ ยื่นมือตบบ่าลูกน้องคู่ใจเบาๆ เสือมันจะต้องมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น แต่ตอนนี้ฉันมีคนที่จะต้องจัดการก่อน นายหมายถึง สุเมธจะไม่ตอบ แต่ลูกน้องคู่ใจของเขาก็ทำไมจะไม่รู้ ว่าคนที่สุเมธหมายถึงนั่นจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากปวิน เมื่อถึงที่หมาย เขาก้าวลงจากรถยนต์ทันทีด้วยความร้อนใจ ทั้งที่ล้อของมันยังไม่หยุดหมุนดีด้วยซ้ำ ปวินก้าวเร็วไปยังร่างชายกลางคนที่ซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้ เสียงดังจากทางด้านหลังทำให้เขาหันมาพร้อมกับปืนในมือ ฉันเอง พวกมันมีกี่คน ปวินบอก แต่สายตาเขาจ้องไปที่บ้านหลังหนึ่ง ที่มีรั้วค่อนข้างสูง และมีต้นไม้ใหญ่ปลูกไว้รอบๆ เท่าที่เห็นมีอยู่เจ็ดคน แต่ผมคาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบ นายพลตอบ และหันมามองคนสนิททั้งสามที่ยืนถืออาวุธตามหลังเขา ถ้าแค่นี้เราคงจะพอรับมือได้นะครับนาย ไอ้อ้วนบอก ปวินยังคงครุ่นคิด จะให้ผมบุกเข้าไปก่อนเลยไหมครับ ไอ้ไผ่เห็นเจ้านายเงียบ จึงออกความคิดเห็น พร้อมทำท่าจะลุกขึ้น แต่ปวินยกมือขึ้นห้ามก่อน เดี๋ยวก่อน เราจะผลีผลามไม่ได้ อย่าลืมว่าพอมพันอยู่ในนั้น ฉันไม่อยากเสี่ยง เอาอย่างนี้ ผมไปสำรวจรอบๆมาแล้ว มีประตูหลัง เราเข้าไปทางนั้น ลุงพลเสนอ ไอ้ไผ่ แกไปหาจุดซุ่มไว้ หากเกิดอะไรขึ้น แกรู้ใช่ไหมว่าจะต้องทำยังไง ปวินมาหันมาสั่ง ครับ ไอ้ไผ่รับคำและวิ่งกลับไปที่รถ หยิบอาวุธปืนยาวติดลำกล้องออกมา ก่อนจะวิ่งหายไปในความมืด ลุงพลเดินนำหน้าออกไปยังป่าละเมาะข้างตัวบ้าน ตามด้วยปวิน โต้ง และอ้วน พวกเขาลัดเลาะไปตามกำแพงรั้ว ไอ้โต้งใช้มีดพกสะเดาะกุญแจ แล้วค่อยๆแง้มประตู เมื่อเห็นว่าทางโล่ง จึงส่งสัญญาณให้ทั้งสามเข้ามาภายในบริเวณบ้าน พวกแกเตรียมตัวกันดีแล้วใช่ไหม นายลือศักดิ์หันมาถามลูกน้อง ครับ นาย ป่านนี้ไอ้ประวินมันคงรู้แล้วว่าผู้หญิงของมันหายไป นายแน่ใจหรือครับว่ามันจะมา เราอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะครับ ผมว่าเราจะเสียเวลาเปล่า ลูกน้องคนหนึ่งถามขึ้น พลางชายตาไปทางรสสุคนที่นั่งอยู่อีกมุมของห้อง รสสุคนลุกพรวดขึ้นทันที แกไม่เชื่อใช่ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นคนสำคัญต่อเขา ครับ ชายร่างใหญ่รับตรงๆ ผมไม่เชื่อว่าแค่ผู้หญิงคนเดียว มันจะยอมโง่ ยอมเสี่ยงชีวิตมาช่วย เขาให้เหตุผลท้าทายต่อรสสุคน คนโง่อย่างพวกแกจะไปรู้อะไร รสสุคนหันกลับมาด่า ทำให้ชายร่างใหญ่หันมามองด้วยความไม่พอใจ เอาละเอาละอย่ามามัวเถียงกัน โต แกไปจัดการหน้าที่ของแกไป นายลือศักดิ์ชิงตัดบทอย่างรำคาญ ครับ ลูกน้องของนายลือศักดิ์รับคำสั้นๆ ก่อนจะเดินเฉียดหัวใจอะไรรสสุคนออกจากห้องไป อีรสสุคนกำหมัดแน่นด้วยความเจ็บใจ ที่นายร่างใหญ่นั่นไม่ให้ความเคารพยำเกรงต่อเธอ รสสุคน ควรจะออมคำพูดของคุณไว้บ้างก็ดีนะ ลูกน้องของผมมันไม่ชินกับคำสั่งของผู้หญิงสักเท่าไหร่ คำเตือนเชิงติติงของนายลือศักดิ์ทำให้รสสุคนต้องกัดริมฝีปาก ค่ะ ว่าแต่ทำไมนายใหญ่ไม่จัดการกับนางพอมพันเลยล่ะคะ จะมามัวรอเสียเวลาอีกทำไม ผมมีเรื่องสำคัญจะต้องทำ คุณออกไปก่อน นายลือศักดิ์ไม่ได้ใส่ใจที่จะตอบคำถามของรสสุคน เขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมากดโทรออก ถึงแม้ว่าจะไม่พอใจ แต่รสสุคนก็ยอมออกมาจากห้องแต่โดยดี ทางด้านปวิน หลังจากที่พวกเขาได้จัดการกับคนที่เฝ้าประตูด้านล่างไปเรียบร้อยสองคนแล้ว บนชั้นสองยังมีอีกสองคน ที่กำลังนั่งกินกาแฟกันอยู่ เขาส่งสัญญาณให้ไอ้อ้วนอ้อมไปอีกทาง ขณะที่เขากำลังให้ความสนใจอยู่ที่สองคนนั้น ด้านหลังของเขามีชายคนหนึ่ง จ้องมองเขาอยู่พร้อมกับชักปืนออกมา แต่ก่อนที่ปืนจะออกจากเอว ก็มีมือแข็งแรงมาประกบปิดปีที่ปีฝีปากของมัน เพียงพริบตา มีดคมก็เฉือนลงที่ลำคอของมัน เร็วเกินกว่าเจ้าตัวนั้นจะทันได้ส่งเสียงใดๆออกมา วินหันไปมองก็เห็นลุงพล กำลังเช็ดมีดลงที่เสื้อของเหยื่อที่นอนนิ่งอยู่กับพื้น ขอบใจ ปวินบอกเบาๆ เมื่อลุงพลเข้ามายืนพิงกำแพงอยู่ใกล้เขา ลุงพลยิ้มรับ คุณหนูน่าจะถูกขังอยู่ในนั้น ลุงพลมองไปที่บานประตู จุดเดียวกันกับปวิน เป็นไปได้ ปวินมองไอ้อ้วนที่เข้าไปใกล้จุดที่สุด ในมือของเขามีเชือกแล้ว หนึ่งในนั้นก็ถูกเชือดรัดเข้าที่ลำคอ เฮ้ย ชายอีกคนอุทานได้เพียงเท่านั้น ปลายเมื่อปลายมีดของนายพล แหวกอากาศพุ่งเสียบเข้ากลางหลัง แล้วถูกเท้าของไอ้อ้วนถีบหน้าอกซ้ำ จนล้มลงนอนกับปลายมีด ก่อนจะแน่นิ่งไปอีกคน ปวินรีบตรงไปเปิดประตูและเข้าไปทันที ภาพที่เขาเห็นพอมพันถูกมัดติดกับเก้าอี้ ผมเผ้ายุ่งเหยิง และที่ทำร้ายจิตใจเขาที่สุดก็คือ ใบหน้าที่เคยนวลเนียนไร้ที่ติ บัดนี้บวมแดง เต็มไปด้วยรอยฝ่ามือ มุมปากยังมีรอยแห้งกรังของเลือดติดอยู่มองเห็นได้ชัด ปวินขบกรามแน่น นึกอยากจะถลกหนังหัวคนที่กำลังทำกับเธอ เขาปราดเข้ามาประชิดสวมกอด คุณปวิน พอมพันยิ้มด้วยความดีใจและโล่งใจ เธอซบหน้าลงที่บ่าของเขา เจ็บมากไหม ปวิน ไหลปลายนิ้วไปทั่วดวงหน้า หญิงสาวสั่นหน้าสบตาที่เจ็บปวดของเขา เธอสวมกอดเมื่อเขาแก้มัดที่ข้อมือเธอ นายครับ เราต้องรีบไป ไอ้อ้วนรีบบอกก่อนจะตรงไปที่ประตู ปวินประคองพอมพันเดิน แต่พวกเขายังมาไม่ถึงประตู ก็เห็นไอ้อ้วนชูมือทั้งสองข้างขึ้น เดินกลับเข้ามาในห้อง โดยมีปืนจ่อจ่ออยู่ที่ท้ายทอย และมีลูกน้องของนายลือศักดิ์อีกสองคน เล็งปืนมาที่เขากับพอมพัน ประวินกระชับปืนในมือ ก่อนจะถอยหลังช้าๆ ดันพอมพันให้ไปอยู่ด้านหลัง วางปืนลง หนึ่งในนั้นสั่งเขาเสียงกร้าว พร้อมใช้ปืนกดที่ศีรษะของไอ้อ้วนเป็นเชิงขู่ ปวินค่อยๆย่อตัววางปืนลงกับพื้น เขาใช้ปลายเท้าเขี่ยปืนออกไปทางด้านหลัง แกจะรีบไปไหน ปวิน ธุระของเรามันยังไม่ได้สะสางกันเลย นายลือศักดิ์เดินเข้ามาในห้อง ตามด้วยรถสุคน ทั้งสองมองมายังพอมพันธ์และปวิน ยิ้มสะใจในชัยชนะ แล้วนายใหญ่จะเอายังไง ปวินถามเมื่อรู้สถานการณ์ว่าตอนนี้เขาเสียเปรียบ นายเทวันแผดเสียงหัวเราะ <laughs> ฉันยังเป็นนายใหญ่ของแกอยู่อีกเหรอ ผมขอร้อง ปล่อยผู้หญิงและลูกน้องของผมไป พวกเขาไม่เกี่ยว พวกเขาทำตามคำสั่งของผมเท่านั้น ปวินบอกเสียงขรึม ไม่ค่ะ พอมพันชิงบอกเสียงแข็ง เธอยินดีที่จะร่วมเป็นร่วมตายกับเขา รักกันจริงๆนะ รสสุคนเย้ยหยัน ไม่ต้องแย่งกันหรอก ยังไงก็ต้องไก่ตายกันทั้งหมดนี่แหละ แต่ก่อนที่แกจะตาย แกจะต้องได้รับความทุกข์ทรมานให้มันสาสม กับสิ่งที่แกทำกับฉันเสียก่อน นายลือศักดิ์เสริมขึ้น ก่อนจะเข้าไปกระชากร่างพอมพันธ์ออกมาจากอ้อมแขนของปวิน แล้วเหวี่ยงไปด้านหลัง ซึ่งรสสุคนรีบจับแขนสองข้างของเธอ บิดไพล่หลังไว้ นายลือศักดิ์ใช้ด้ามปืน ตบลงที่ใบหน้าของปวิน จนเขาทรุดลงกับพื้น ไอ้อ้วนขยับตัวก็ถูกด้ามปืนกระแทกลงที่ศีรษะอย่างแรง จนล้มลงเช่นกัน หยุด อย่าทำเขา ปล่อยนะ พอมพันดิ้น รสสุคนจึงออกแรงบิดที่แขนจนเธอเจ็บ โอ๊ย คุณรส บอกเขาให้หยุดสิ คุณรักคุณปวินไม่ใช่เหรอ ทำไมปล่อยให้เขาถูกทำร้าย หยุด พอที รสสุคนสะใจที่นายลือศักดิ์ตามไปซ้ำด้วยการเตะ รักเหรอ เมื่อก่อนอาจจะใช่ แต่ตอนนี้ฉันมีแต่ความแค้นและความสะใจ เมื่อฉันไม่ได้ แกก็อย่าหวังว่าจะได้เข้าไป คุณปวิน พอมพันธ์ร้องไห้เมื่อเห็นปวินนอนตัวงอ พร้อมเลือดที่ไหลซึมออกมาเหนือคิ้ว นายลือศักดิ์เดินข้ามออกมาช้าๆ เขามองปวินที่พยายามพยุงตัวลุกขึ้น โดยรวบดึงผ้าม่านที่หน้าต่าง เขาเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ มือยังคงรวบผ้าม่านไว้ ดึงเพื่อเปิดออกกว้างเต็มที่ พร้อมเบี่ยงตัวออกห่างจากหน้าต่าง ต่อไปก็จะเป็นธุระของผมบ้าง สิ้นคำเสียงกระจกที่หน้าต่างก็ดังเปรี้ย คล้ายถูกของแข็งกระแทก ลูกสมุนที่ยืนถือปืนอยู่หงายหลังล้มลง เมื่อลูกกระสุนที่ไม่รู้มาจากไหน เจาะเข้าที่กลางหน้าผาก ไอ้อ้วนใช้จังหวะเดียวกัน กลับตัวดึงปืนที่เอวของอีกฝ่าย แล้วจ่อยิงคนที่อยู่ใกล้เขา พร้อมกับที่ปวินเองก็ล้มลงพลิกตัวหยิบปืนที่พื้น ขึ้นจ่อยิงคนที่ถือปืนอยู่ข้างรถสุคน แม่นราวจับวาง กระสุนพุ่งตรงตัดขั้วหัวใจ ร่างใหญ่ ล้มลงสิ้นใจทันที นายลือศักดิ์ชักปืนขึ้นจะช้ากว่าปวินที่ยิงเข้าที่หัวไหล่ ปืนในมือของนายลือศักดิ์กระเด็นลงมาที่พื้น นายลือศักดิ์กุมหัวไหล่ที่ถูกยิงไว้ด้วยความเจ็บปวด เลือดสดๆไหลลงมาตามแขน ไอ้ไผ่ดีดนิ้วมองดูผลงานตัวเองผ่านลำกล้องปืนบนต้นไม้ใหญ่ ส่วนรสสุคนที่ตกใจกับเสียงปืน ได้ปล่อยมือออกจากพอมพันธ์แล้ววิ่งปิดหูปิดตาหลบอยู่ที่มุม พอมพันธ์เองก็รีบปรี่เข้ามาหาปวินทันทีที่เป็นอิสระ ธุระของเรามันคงจะจบสิ้นกันเสียที ปวินจ้องนายลือศักดิ์ด้วยใบหน้าเรียบเฉย ผิดกับนายลือศักดิ์ที่มองเขาเหมือนกับจะกินเลือดกินเนื้อ มันเป็นทีของแกแล้วนี่ จะฆ่าก็เชิญ ผมไม่มีสิทธิ์ตัดสินใคร คุณจะต้องได้รับโทษตามกฎหมาย สิ่งที่คุณได้ทำเอาไว้ <laughs> แล้วแกจะเสียใจที่ไม่ฆ่าฉันในวันนี้ นายลือศักดิ์หัวเราะ ขณะที่อ้วนเดินเข้ามาใกล้ ปัง ตอนที่สิบสี่จบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ